กาดกองต้าจังหวัดลำปางข้างในคนเยอะมากที่ด้านบนสวยมากเลยจะเป็นบ้านแบบสมัยโบราณขอโทษนะคะไม่เคยกินนะคะกินยังไงคะ
ในแครอทถ้วยนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสี่ค่ะ
ค่ะ งาแล้วก็กระเทียมเจียว
อ๋อโอเคลอง
นี่ข้าวปั้นลำปางหนา กระเพาะไก่น่าสนใจนะไม่เคยกินอ่ะ
อืม
กรอบอร่อย
อ๋อ
เมี่ยงคำข้าวเกรียบปากหม้อ
สดสดร้อนร้อน
<laughs> นี่หอพักเลย
ใส่หมวกกับแอร์ด้วย
สับปะรดทอด
ๆสับปะรดป๊อป
เอาสับปะรดป๊อปชุดหนึ่งค่ะรออะไรกันล่ะกินกันเลยสิจ๊ะ
ไง
อร่อยเลือกไม่ถูกเลยน่ารักทุกลายเลยอ่ะแอวนครลำปางค่ะข้างหน้ามีสะพาน สวัสดีจ้าตอนนี้เราอยู่กันที่กาดกองต้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันไปจ้า ข้างในคนเยอะมาก กระเป๋า handmade โตเกียว ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็ของใช้ด้วยนะทั้งสองฝั่งเลย แซนด์วิชดูไบ
เออว่า
เคบับ ร้านแบบมีที่นั่งอย่างนี้ก็มีนะ
เกมโอนแล้วเด้อ
โจ๊กลูกชิ้นบัวลอย ข้าวโพด กำลังตั้งเขากำลังตั้งร้าน
อืม
ยำเล็บมือนางยำหูหม
พี่ชอบพี่พี่ชูอบอันนี้นะแต่ว่าพอชอบอันนี้พี่รู้
<laughs> ใช่ยำเล็บมือนาง กำลังตั้งร้าน
มีน้ำตา
แกงเขียวหวานพะโล้พะแนง ผัดไทย มีผัดไทยเส้นวุ้นเส้นด้วย
ใช้น้ำตาลกับตัว
อืม
วาฟเฟิล ไก่ทอด หมูปิ้ง หมูทอดน้ำพริก คอหมูย่าง หมูย่างไส้ย่าง ตำขนุน ไก่ย่างหมูย่างเหรอ
อืม สีสันดูน่ากินมากเลย กินข้าวเหนียวนะ
มีซี่โครงย่าง ย่างใหม่ๆอย่างนี้เลย กระเพาะไก่ เฮ้ยไม่เคยเห็นกระเพาะไก่ทอดกรอบๆอ่ะ ตอนแรกมองมานึกว่าแคบหมู แล้วก็มีป้ายบอก กระเพาะไก่ตั๊กแตน จิกุง กระเพาะไก่น่าสนใจนะไม่เคยกินอ่ะเอากระเพาะไก่ถุงหนึ่งค่ะอ๋อเขาจะใส่พริกไทยแบบนั้นเหมือนเหมือนแมลง
อืม
อ๋อแบบนี
กรอบเลย้
มีจิ้งกุง จิ้งกุง
ครับ
รถด่วน
ได้ละ
ค่ะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกินก่อนแล้วกันอืม
เป็นไง
อืมกรอบมาก อืม กรอบอร่อย
อ๋อ
อืมอร่อยอ่ะไม่เคยกินกระเพาะไก่ทอด
ตัวทอด อืม
ลูกชิ้น ลูกชิ้นย่างเห็นน้ำจิ้มเขาดูน่ากินมากเลยอ่ะดูดิ
อืม
สีสันน่ากินมาก อืมเพลินมาก
กรอบมากเลยนะ
เราจะมีความเค็มนิดๆหอมซอสหอมพริกไทย อืมเมี่ยงคำ
รับอะไรคะ
โอ้เมี่ยงคำค่ะเอาแบบพันแล้วค่ะ ค่ะ มีขนมรูด้วยที่นี่เรียกขนมอะไรนะคะขนมวง
ขนมวง
เรียกขนมวงกัน
ราดน้ำตาลข้างบน
วิเขาทำลูกชุบสวยมาก
อือหือ มีในนี้นะ
โนโนโน
แล้วก็มีใน
เวียนนี้จัดสวยมากเลยอ่ะ
อืม
ในเมี่ยงคำ อืมอืมอร่อย
เป็นไงที่นี่
ตัวน้ำตาลแบบเป็นแบบ
อืม
น้ำตาลข้นๆอ่ะไม่ใช่น้ำตาลเหลวๆนะ
จานเหนียวคน อืม
ลาบหมูคั่วลาบหมูดิบ ไส้อั่ว อืม เมี่ยงคำครบรสมากแล้วตัวน้ำตาลอ่ะเป็นแบบน้ำตาลแบบข้นๆอ่ะ เห็ดย่าง เห็ดเบิร์นไฟ อืมบ้าบิน เขาทำมาเล็กๆน่ารักมากเลย หมูกระทะ หมูกระทะย่างเนย หืมตะลิงปิง
ประมาณมาว่าได้ผม
วาฟเฟิล เคบับ โห
อืมน่าหอม
เคบับไก่ไส้ทะลัก ฝั่งทางนี้จะมีร้านอาหารเยอะ
มีอีกเหรอ
ฝั่งโน้น บ้าบิ่นหอมมาก บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนใช้มะพร้าวน้ำหอมด้วย ขนมเบื้อง ยำมะม่ว เขามีน้ำจิ้มหลายแบบเลยอะ น้ำปลาหวานกะปิคั่ว พริกสดกุ้ง ปลาหวานปลาร้า โอ้โห เดี๋ยวนะ ตลาดมีซ้ายและขวาอีกนะไม่ใช่มีแค่เมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินแค่ฝั่งเดียวเองฝั่งเดียวของถนนฝั่งขวาก็มี มีอีกแล้วก็ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็มีอีกเอาละเราทางไหนดี
ฝั่งซ้ายยาวมากกว่ายาวกว่าทางขวาอีก
เป็นไก่ทอด
ดูบรรยากาศร้านข้างบนโอ้โหโคตรน่านั่งเลย
ต้องฝั่งทางนี้จะมีร้านอาหารด้วยเนาะ ขนมถังแตกขนมถังแตกถังทอง ผลไม้ วิทางฝั่งนี้จะเป็นบ้านแบบสมัยโบราณ
อืม บ้านเก่าๆเขานะ
เนี่ย
อืม ลมมาเดินเชียงคานเลยอ่ะแต่บ้านอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ใช่เนี่ย
บ้านเก่าเขาเลย
เป็นบ้านไม้
อืม
เขามีคนอยู่จริงๆนะน่ะ
ใช่ชาวบ้านเขาอยู่ปกติ
เขาอยู่ปกตินะเนี่ย เสื้อผ้า พิซซ่า
ก๋วยเตี๋ยวกองข้าง
โซนฝั่งทางนี้คนเยอะมาก
อืม เรื่องบักแข่ง
คนเยอะมากฝั่งนี้ข้าวคั่วข้าวแคบ อืมขนมไข่
โบราณ
ขนมไข่โบราณหอมมากเลย โค้กวุ้น เสื้อผ้าก็มี อืมดูบ้านดูบ้านฝั่งทางนี้สวยมาก
อืมไส้ครีมน่ากิน
ซาลาเปา ซาลาเปาไส้ครีมไส้ถั่วดำหมูสับหอมๆเลยอะ ผลไม้
เราประเด็นการตกใจกับลำปางนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวู
บิงซ
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นคนลำปางเขาเองครับ โอ้บนฟ้าเป็นได้ออกเลย
เกี๊ยว ข้าวแตน
ครับอ่ะขอว่าวันนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยว
ข้าวแตนน้ำแตงโม ไอติมหลอด
ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะ
อืม
เอารสอะไรดี
ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
เอาน้ำแดงก็ได้
ราคาที่
สไปก็ได้
บวกราคาแพงล่ำ
เอาสไปซ์หนึ่งอันค่ะ
ยุคนี้นะยุคนี้ถ้าไข่ขายเพียงน้อย
ค่ะนี่
กำไรเล็กๆน้อยๆแต่
ไอติมหลอด
ได้ปริมาณนักๆนะครับเออเป็นว่ากำไรกับห้าบาทสิบบาทก็พอละ
อืม ค่ะ
แต่ขอให้ขายได้กับนักๆนี่นะเออรวมกันแล้วก็
สามบาท พอนึกว่า
น่าจะเป็นพันเป็นหมื่นนะนะครับ
พอมองมาทางนี้นึกว่าอันละสิบบาท
นักท่องเที่ยวครับวันนี้ขอทุกท่านนะครับเปิดยังขายครัวอยู่
อันละสามบาท ข้าวโพดอบเนย
เวลายังมาถึงท่านไปเที่ยวชนนักท่องเที่ยวท่านกระพริบหนา
เห็นไหมเขาพูดหนาจริงๆที่นี่
ครับดังนั้น
ขายครัว
หนาเขาก็จะลงท้ายด้วยคำว่าหนา
คือถ้ารถออกก่อน
อื
ทุเรียน
ม
รถออกก่อน
มีหลายแบบเลยกรอบนอกนุ่มในแบบนุ่ม โอ้โห ผลไม้ ว้าว โคกขนมโคกอันเล็ก น่ารักมากเลย โคกใหญ่โคกเล็กโคกหินโคกไม้ ลูกชิ้นปิ้ง หมึกย่างแบบแบบบด หมึกย่าง เขาเขาเขียนว่าชมชมวิวกองต้าฟรีข้างบน อ๋อ ย้อนยุคหมึกย่างโบราณนะ ร้านเขาสามารถขึ้นไปด้านบนได้ เป็นร้านนั่ง
ร้านเขาเนี่ยชื่อร้านนี้
ใช่ แล้วก็มีหมึกบดด้านหน้าอุ้ยด้านบนสวยมากเลย
ข้างบนว่างเหรอเจ้า
ค่ะ ขนม ด้วงมะพร้าว ตัวอ่อนจักจั่น นี่ทำกระทงน่ารักมากเลยอ่ะ เขานั่งกินอะไร ขนมชั้น เอ้ยไม่ใช่
มีข้าว มีข้าวปั้นขนมถ้วยบุหลัน
ข้าว ปั้น ข้าวปั้นคืออะไร
ไม่รู้
อยากลองอ่ะ ข้าวปั้นขนมถ้วย แล้วก็บุหลัน อยากลองข้าวปั้น
อืมอ่าข้าวปั้น
ข้าวปั้นไม่เคยกิน เขาจะมีเครื่องอย่างนี้ เอาข้าวปั้นค่ะ นี่นะ นั่งกินเอง ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่เคยกินนะคะ กินยังไงคะ
ใช้แค่รอบถ้วยนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสี่คำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอย่าง
อืม
แล้วก็ราดน้ำอ้อย
นี้
ครับผม
โอเค
แล้วก็เครื่องสามตัวนี้ใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
โอเค
ครับ
เป็นไชโป๊กระเทียมเจียวแล้วก็งา
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
นี่นะ ขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ๋อ
หั่นสี่อย่างนี้
ครับ ครับผมป้าครับไปด้วยกันครับผม <laughs> มาครับนั่งกินด้วยกันครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
อร่อยค่ะเจ้านี้อร่อย
ขอบคุณ อ๋อ เอ่อเชียงใหม่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ งาแล้วก็
<laughs> แล้วก็อะไรเนี่ย
กระเทียมเจียว
อ๋อโอเคลองดู
แล้วก็ใส่อันนี้เอา
ก็แม่เอาบุหลันแรก
ดูน่ากินเลยนะอ่ะ
ไม่หอมมากเลย
โอเค
หั่นเป็นสี่ ตัวน้ำซอสจะหวานหวาน นี่ ตัวแป้งจะแบบนุ่มๆเด้งๆ อารมณ์เหมือนกินขนมถ้วย แต่ว่าตัวแป้งไม่ไม่ได้หวานเค็มอะไร
อืม
อืม อื
อ่ะ
ม
ลองหน่อย <laughs>
ผสมอะไรบ้าง
มาก
อืม อร่อยอืม
คล้ายๆขนมถ้วย
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีรสชาติ จะมีรสชาติของที่เราใส่เข้าไป
อืม ของปรุงอร่อยมากเลย ครับ
นี่เขาจะมีหลายสีนะ
อ๋อมันต้องขุดก่อนแล้วค่อยปรุงเหรอ้
ทำอย่างนี เขาคิดว่าอย่างเงี้ย ที่น้องแนะนำไงเมื่อกี้ กดสองข้างแล้วก็ หั่นเป็นสี่อย่างนี
อ๋อ้ แล้วค่อยปรุงใช่ไหม
แล้วก็ใช่ แล้วก็ใส่ เครื่องอย่าง
ต้องกินอย่างละชุด โอ้โห
นี่
จุกตายอ่ะ
อืม เอาอะไรก็ได้
นี่ นี่
แป๊บนึงลูก
นี่สีม่วง ข้าวปั้นลำปางหนา
ข้าวปั้นชุดหนึ่งน้องเขาผสมนะ
ตัวซอสน้ำตาลอะหอมมากเลย
อ่ะของน้องเขาจะมีขนมถ้วยมีบุหลันด้วย
อร่อยอ่ะ
อืม
กินเพลินมากเลย ค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมากอันนี้ชอบมากชอบมาก
ข้าวปั้นลำปางหนา หมึกย่าง นครลำปาง ฮักหนาลำปางนี่ ชำตาไก่
อืมรักหนาลำปาง
ฮักหนาลำปางนี่ไงรูปไก่ เลือกไม่ถูกเลยน่ารักทุกลายเลยอ่ะอันนี้ก็น่ารักมีครบทุกอย่างเลย
อืม
เนาะเอานี้เนาะ
ท่าดีท่าดี
อันนี้ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยนี่ รักไหม ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่เลยเหรอ
ได้เลย เพื่อแพ็คซองกัน <laughs> เพื่อเอาไปฝากแม่
นึกว่าจะใช้เลย จะได้สวย สวยๆไงเอาไปฝากแม่
เอาไปฝากแม่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วเอาไปฝากแม่น่ารักไหม
เราจะถือไปไงถือไปอย่างเงี้ยเหรอ
แอวนครลำปางไป มะม่วงโอ้โหน้ำจิ้มเยอะมาก หอยทอดสูตรกรอบมหาชัยเจ้าเก่าร้อนๆปุดๆเลย กระเพาะปลาน้ำแดง
พวกปลาแบบนี้ไม่ได้กินนาน ทางแบบเนี้ย
จิ้นส้มปิ้ง
แหนม แหนมปิ้ง
จิ้นส้มแหนมปิ้ง มันปิ้ง
ตลาดยาวมากอะเดินมาโอ้โห
ตลาดกว้างมากนะนี่เราเดินที่เราเลี้ยวซ้ายมานะยังไม่สุดเลยนะนี่ยืนทางขวาแล้วก็ยังไม่ได้ไปนะโอ้โห
เนี่ย เดินไปเรื่อย โอ้โหตลาด
มีไปเรื่อยๆ
มันโค้งนะเหมือนจะไปถึงนู่นเลยนะ
น่าจะอีกแบบทางนี้ก็ยาวมากอะ่ะเข้าได้หลายฝั่งนะฝั่งนี้ก็มีคนเข้าเยอะเหมือนกัน ข้างบนก็มี ร้านอาหารนะ ป้ายไม้ อืมเขาทำตามตามสั่งด้วย ทำไม ไส้ย่างคอหมู ข้าวเกรียบปากหม้อ
อะไรกำลัง
อืมคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาข้าวเกรียบปากหม้อชุดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ว้าวทำใหม่ๆร้อนๆอย่างนี้เลย อืม อืมใส่แป้ง อ๋อมีแป้งสองสี อุ้ยนั่งรอแล้ว
นั่งรอแล้ว
<laughs> จะกินแล้ว
กะทิกระเทียมเลยนะ
ค่ะได้หมดเลยค่ะ ได้แล้วราดกะทิด้วยนะมีกะทิกับกระเทียมเจียว น่ากินมาก ตรงกลางก่อนเลยตรงกลางกะทิเยอะ นี่ ห่อผักเลย
ใส่หมวกกาแฟด้วย
อืม อืม หวานกำลังพอดี อืมอร่อย ตัวไส้อ่ะจะเป็นหนึบๆสีขาว อืม
เออ <laughs> กินกินได้ก่อน <laughs> เออ
อื้อหือสดสดร้อนร้อน
<laughs> ไป ลุก เดินกันต่อ น้ำอ้อยคั้นสดๆเลย ส้มตำก็มี
ยำเลยนะ
ส้มตำอาหารอีสานรสแซ่บ โอ้โหฝั่งนี้คนเยอะกว่าฝั่งนู้นอีก มีร้านนวดด้วย เฮ้ย สับปะรดทอดไม่เคยเห็น
สับปะรดป๊อป
เอาสับปะรดป๊อปค่ะชุดหนึ่งค่ะ วิแบบโดนัทก็
อืม
น่ากิน
ป๊อปกินง่ายเลย
อืมเอาป๊อปป๊อปกินง่าย อะไรนะคะ อ๋อค่ะชอบชอบเปรี้ยวโอเคเราสั่งเราสั่งถูกแล้ว บอกว่าตัวป๊อปจะเปรี้ยวกว่าตัวโดนัท ค่ะ จะรออะไรกันล่ะ
มา
กินกันเลยสิจ๊ะ อืม
ยังไง
อร่อย ตัวแป้งข้างนอกกรอบๆแล้วตัวสับปะรดจะมีความเปรี้ยวนิดนึง
ไหนลองสิ
อืม สับปะรดยังอุ่นๆอยู่เลย
อืม
ตัวแป้งกรอบมาก
กรอบ
สับปะรดเปรี้ยว
เข้ามาก
อร่อย อืม อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากผมขอบคุณครับผมอร่อยมากมามาอีกคำนึง
อืม
แล้วมันกี่ชิ้นเนี่ย
ได้เยอะนะยี่สิบบาทเอง เนี่ยแล้วเต็มถุงเนี้ยอร่อยแปลกใหม่อร่อยมากแล้วสับปะรดเปรี้ยวๆอ่ะ
อืมร้อนๆอยู่เลย
แป้งกรอบๆแล้วก็หอมงาด้วยนะ อืม อืม อืมเอาพี่อุ๋ยชิ้นสุดท้าย
อืม
อืมอืม สะพานข้างหน้ามีสะพานสะพานรัชรัชดาภิเษก
รัศดาภิเษก
รัชดาภิเษก
สมบรศรี
เดินเข้าไปดู อ๋อสะพานรัชดาแต่ว่าสะพานไม่มีสระอะนะ
เขียนแบบเก่ามา
น่าจะเป็นสมัยแบบสมัยโบราณเนาะ
โอ้โหต้อง
เอาเห็นสะพานก็เดินข้ามสะพานเฉยเลยไม่รู้ตรงข้าม
เออเดินไปก่อน
ไม่รู้ว่าข้ามไปมีอะไรนะ
เราเดินไปเลยเราไม่ได้รถมาวิวมันดี
<laughs>
เราเดินเล่นไปเลย อ๋อทุกคนก็มาถ่ายรูปกันบนสะพานนะ
มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ ว้าว
อ๋อริมน้ำ
เห็นสะพานอีกอันตรงนู้น คือทางเดินนี่เป็นไม้นะ กาดกองต้าเนี่ยจะมีวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะวันนี้ที่เรามาคือวันอาทิตย์ไม่รู้ว่าวันเสาร์อะคนเยอะอย่างนี้ไหมแต่ว่าคนเยอะทุกซอยเลยเนาะ
ใช่
ที่นี่ได้มากินแบบกรุบกริบนะเดินเล่นนี่
สนุกมากครับวันนี้
เซลฟี่กันสักหน่อยคลิปหน้าอยากให้เราไปตลาดไหนอยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีจ้า
ครับ